สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาหาเพชรนะคะ สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ยังหาเพชรไม่เป็นนะคะ แบบว่ายังไม่รู้ว่าเพชรมันอยู่ลำดับไหนนะคะ ก็คือเพชรมาอยู่อันดับที่ลบห้าสิบแปด ห้าสิบเก้านะคะ ประมาณนี้ ก็คืออยู่ชั้นล่างสุดของโลก Minecraft เลยนะคะ อันนี้เราจะมาสอนทุกคนหาเพชรกันนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราต้องหาพื้นที่ว่างๆก่อนนะ แป๊บนึง เราหาพื้นที่ตรงไหนก็ได้นะ เดี๋ยวเราขุดลงเนาะ เอ้ย แต่ลืมบอกนะคะว่ามันต้องมีหนึ่งอย่างนะคะ ที่เราต้องมีด้วยก็คือ เอ่อ ตัว อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ เป็นประตูนะคะ ประตูอะไรเล็กๆอะ ไม่รู้มันเรียกว่าอะไร อันนี้นะคะ เราก็ขุดลงไปเลย อย่างนี้ อ่ะ เจอฐาน อ่ะ พอดีเลย แล้วก็ลงมาด้านล่างเลยนะคะ คือเราสามารถขุดดิ่งไปเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะขุดแบบนี้ก็ได้ ถ้า ถ้าของเรายังไม่ได้แบบดีมากอะไรขนาดนั้น ก็ขุดแบบนี้ ค่อยๆลงไปด้านล่างอย่างนี้ แต่อันนี้คือ เรามาทำคลิปให้ดูนะ เหมือนเห็นอะไร เราก็ขุดลงไปได้เลยแบบนี้ อันนี้เล่นในเซิร์ฟนะคะ นี่ขุดมาจนถึงชั้นสีดำแล้วนะคะ เหมือนจะเจอถ้ำ เออจริงด้วย เออ เออ เออโอเค เออ เจอถ้ำอีกแล้ว อืม ขอขุดตัวนี้แป๊บนึง พอมาถึงหินดำนี่ก็ใกล้จะถึงแล้วนะ เดี๋ยวขุดลงไปด้านล่างเลยแบบนี้ ถ้าเราโชคร้ายเจอลาวาก็จบนะครับผม อ่า โอเค ตัวนี้ถึงแล้ว มันจะมีเบดล็อกตรงนี้นะ แต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นชั้นต่ำไปหน่อย เราต้องขึ้นมาประมาณตรงนี้ อันนี้ก็ปิดไป อันนี้นะคะ โอเค จริงๆไม่ต้องทำพื้นที่เยอะก็ได้นะ เดี๋ยวเปิดให้ดู โอเค แบบนี้ เอาจริงๆถ้า ถ้าถ้าสมมติว่าเราไม่อยากใช้ทอร์ชเยอะนะคะ เราก็ ทำยา night vision มาก็ได้นะ อันนี้ เป็น เราจะไม่ได้ใช้แล้วเพราะเราเปิด night vision แล้ว อันนี้เล่นในเซิร์ฟนะคะ มันก็เลยมีเปิด night vision ได้ อ่ะ ขุดมาลึกแล้ว อันนี้เราก็วางแบบนี้ได้เลย แล้วก็เปิดขึ้น แล้วก็ปิดนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ขุดให้เป็นไปช่องเดียวแบบนี้ อันนี้ก็ เดี๋ยวทุบออก เก็บมา อันนี้นะคะ เราก็ อย่างนี้เลย ทะแยงแบบนี้ หาทะแยงแบบนี้ ซ้ายขวา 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 อย่างนี้ ขุดตามใจเราก็ได้นะ จริงๆอะ ไม่ติดนะ นี่ทุกคนเจอแล้วเพชร อันนี้จะขอใช้เป็นที่ขุดอันนี้นะ นี่เป็นที่ขุดอันนี้ อ่า ทุกคนนี่เจอแล้วเพชร เจอแล้วเจอแล้ว ตรงนี้นะมันจะชอบมีแบบ แร่อะไรมาซ่อนไว้นะ ต้องทุกคนต้องเราคอยขุดดีๆนะ อ่ะ เต็มละ เดี๋ยวขายของแป๊บนึง จะบอกอีกรอบนึงนะคะว่าอันนี้เราเล่นเซิร์ฟนะคะ เราไม่ได้เล่นแบบส่วนตัวนะ เล่นกับหลายๆคนนะ จริงๆชั้นนี้มันก็เสี่ยงที่จะโดนลาวาเหมือนกันนะคะ ถ้าเราโชคดีหน่อยก็อาจจะไม่เจอเหมือนในคลิป อ้าว เจอเพชรพอดี แต่ว่าเผลอขุดไปแล้วอะ ไหนๆก็เผลอขุดไปแล้ว นี่ จะได้รู้ด้วยว่า เราขุดได้ทั้งหมดไปเท่าไหร่ อันนี้มันจะเป็น อันนี้เราจะมีเป็นโชคลาภด้วยนะ นี่ เป็นโชคลาภสี่นะ แต่บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงมีโชคลาภสี่ มันมีแค่สามไม่ใช่หรอ ก็คือเล่นในเซิร์ฟนะคะ เล่นในเซิร์ฟ มันก็มีเยอะ นี่ทุกคนเจออีกแล้ว โอ้โห เพชรเยอะมาก รอบนี้ มี มีไม่มีเนาะ ไม่มีแล้ว โอ้ เจอทองด้วย อ่ะ ตก โอเค ตก ถ้าตกแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน เราต้องขึ้นไปชั้นหนึ่ง ก็คือ ตรงนี้ โอเค สักประมาณตรงนี้ก็ได้ ปุ๊บปุ๊บ แล้วก็อย่างนี้ ง่ายมาก ก็คือการที่ทำแบบนี้มันก็จะทำให้ม็อบไม่เกิดด้วย เพราะมันเป็นแค่บล็อกเดียว ทำให้เราประหยัดในการขุดด้วย เอ้า เจอเพชรพอดี บังเอิญมาก โอ้ ว้าว บังเอิญจัด อ่ะ ลืมเก็บ ว้าว นี่ไงทุกคนเจอเพชรอีกแล้ว เหือ อันนี้ถ้าเจอนี่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอขายของแป๊บหนึ่ง ข้างบนมันมีเพชรด้วย โอเค โอเค หมดละ อ้าว นี่ไงทุกคน เราบอกแล้วมันจะมีเพชร โอเค หนึ่งกองกับอีกสิบอันนะคะ เยอะมากๆ ได้ประมาณนี้เลย ก็เก็บไว้ นี่
และนี่ก็เป็นคลิป Minecraft ของวันนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย